จับภาพซุปตาร์สาวไปท้องตอนไหนล่าสุดคลอดลูกแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อล่าสุดนักแสดงสาววาเนสซ่าฮัดเจน วาเนสซ่าฮัดเจนส์ได้คลอดลูกคนแรกอย่างเป็นทางการแล้วภาพถ่ายที่ถูกแชร์ออกไปโดยสื่อแสดงให้เห็นภาพของวาเนสซ่าที่นั่งอยู่ยนชบนรถเข็นและกำลังอุ้มลูกน้อยของเธอโดยมีพยาบาลคนหนึ่งเข็นเธอไปที่รถ และชายหนุ่มที่อยู่ด้านหลังวาเนสซ่าคือสามีของเธออย่างโคนทักเกอร์ และดูเหมือนว่าคุณพ่อป้ายแดงอย่างโคนจะฉลองวันเกิดปีที่ ยี่สิบแปด ได้อย่างพิเศษสุดๆ ไม่ชัดเจนว่าวาเนสซ่าให้กำเนิดเมื่อใดแต่เป็นเรื่องปกติที่มารดาจะใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันในโรงพยาบาลหลังคลอด ขึ้นอยู่กับวิธีการคลอดบุตรและอาการของทารก วาเนสซ่าและโคนเริ่มออกเดทกันในปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะแต่งงานกันในปี สองพันยี่สิบสาม ในเม็กซิโก เธอเปิดเผยการตั้งครรภ์ของเธอเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยอวดก้อนทารกที่กำลังเติบโตในงานออสการ์